ผิดหนึ่งพึงจดไว้ในสมอง เร่งระวังผิดสองภายหน้า สามผิดเร่งคิดตรองจงหนัก ผิดสี่อีกทีห้าหกซ้ำอภัยไฉน เพราะฉะนั้นความผิดนั้น เราท่าน ซึ่งยังเป็นคนธรรมดา ถ้าเรา จะแก้ความผิดนั้นท่านบอกว่าต้องให้มีสติ มีปัญญาประกอบการดำเนินชีวิต ความผิดก็จะน้อยลงหรือว่าไม่มีความผิดเลย ความผิดพลาดนั้นเมื่อเราไป พบเจอเราก็ต้องเสียเวลาแก้ความผิด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะมีความผิดน้อยที่สุดหรือไม่มีความผิดเลยนั้น สติปัญญาจึงสำคัญ เพราะว่าสติคือความ รู้ระลึก ความไม่ประมาท ความไม่ปราศจากสติ ความประมาทนั้นไม่ดีแน่นอนนะครับเอาความประมาท ไปไว้ที่ ทรัพย์ท่านก็ว่าจนเร็ว เอาละครับเอาความประมาทไว้ที่ทรัพย์สมบัติเงินทองเนี่ย มีความประมาทในเรื่องเงินทองก็จนเร็วคือใช้จ่ายอย่างขาดสติ เอาความประมาทไปไว้ที่ ร่างกายก็แก่เร็ว คือไม่ได้มีสติดูแลร่างกายละก็ต้องแก่ไวละโทรมไว นะครับ เอาความประมาทไปไว้ที่ชีวิต ก็ตายเร็ว จะสังเกตว่า เราท่านแม้กระทั่งไม่ได้เมาอะไรนะครับ บางทียังประมาทพลาดพลั้ง ประสบอุบัติเหตุ เราระวังตัวเราเองแล้วเราก็ต้องระวังผู้อื่นด้วย อย่างเช่นเราขับรถขี่รถไปในยวด ไปในถนนนะ เราจะเห็นว่า เราต้องระวังเราและระวังเขา เรียกว่ารู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง รู้เขานั้นรู้ว่า เขาจะมาอย่างไรเราต้องระวังเขาด้วยแล้วก็ขับรถก็ระวังเราที่สำคัญ รักษาจราจรเกี่ยวกับตัวเราให้มาก นะครับ แต่ว่าถึงกระนั้น ความประมาท ถ้าว่า ว่าไว้ที่ชีวิตแม้นิดเดียว ก็ตายเร็วเหมือนกัน เราจะสังเกตว่าในคลิป มีให้เห็นโดยทั่วไปนะครับ แค่นิดเดียววินาทีเดียวเสี้ยววินาที ก็ไปยังปรโลกแล้ว บางท่านก็บอกว่า ขี่ในโลกนี้ เร็วถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงยังน้อยไป ต้องเร็วทะลุภพ วินาทีเดียวไปถึงภพหน้าเสียแล้ว ก็ถือว่า รวดเร็วจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น การมีสติ